ภาษาไทยวันละคำ ตอนที่หนึ่ง วันนี้ขอเสนอคำว่า สาลี คำว่าสาลีสะกดด้วย สอเสือ สระอา ลอลิง สระอี มาจากคำบาลีว่า สาลิ หมายถึงข้าว คำว่าสาลีความหมายนี้ปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วงที่ว่า ข้าวสาลีนั้นหากเป็นต้นเป็นรวงเอง เป็นข้าวสารแต่รวงนั้นมาเองแล และในลิลิตโองการแช่งน้ำมีว่า แลมีค่ำมีวัน กินสาลีเปลือกปล้อน บอมีผู้ต้อนแต่งบรรณา เลือกผู้ยิ่งยศเป็นราชาอะคร้าว เรียกนามสมมติราชเจ้า จึงตั้งท้าวเจ้าแผ่นดิน ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ คำว่าสาลี หมายถึงข้าวเจ้า ดังที่อักขราภิธานศัพท์ให้ความหมายของสาลีไว้ว่า สาลี แปลว่าข้าวสาลี คือข้าวเจ้า บรรดาข้าวเจ้าทุกอย่างนั้น เขาเรียกว่าข้าวสาลี คำว่าสาลีที่ปรากฏในเพลงกล่อมเด็กว่า วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี ลูกเขยตกยาก แม่ยายก็พรากลูกสาวหนี โอ้ข้าวโพดสาลี ป่านฉะนี้จะโรยรา ก็น่าจะยังแปลว่าข้าว ปัจจุบันเมื่อใช้คำว่าสาลี เราจะนึกถึงข้าวสาลี และแป้งสาลี ข้าวสาลีเป็นพันธุ์ไม้ต่างประเทศ เมล็ดบดเป็นแป้ง ส่วนแป้งสาลี คือแป้งที่ได้จากข้าวสาลี บางคนเรียกว่าแป้งนี่ ใช้ทำขนมปังเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก บทวิทยุรายการรู้รักภาษาไทย สำนักงานราชบัณฑิตยสภา แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ